ทดสอบนะครับระบบแสงสีเสียงนะครับตอนนี้ เอฟสันนะครับมาดูลำแสงนะครับ ทดสอบระบบแสงสีเสียงครับ ตอนนี้ก็ปรับนะครับปรับระบบ ภาพอยู่นะครับตอนนี้ ไอ เอสภาพยนตร์สุรินทร์นะครับตอนนี้กำลังปรับนะครับระบบภาพนะครับ ตอนนี้กำลังปรับระบบภาพนะครับจอ ยี่สิบเก้าเมตรนะครับคุณผู้ชมครับ แสงแรงทีเดียวครับโปรเจคเตอร์ Epson นะครับตัวนี้ ของ ไอ เอส นี่ใช้กี่ลูเมนนะครับ Epson ตัวนี้ เท่าไหร่นะ หมื่นห้าพัน ลูเมนนะ หนึ่งหมื่นห้าพัน ลูเมนครับ Epson โปรเจคเตอร์นะครับ ไอ เอสภาพยนตร์ครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ลูเมน มาดูกันนะครับคุณผู้ชมดูลำแสงก็พุ่ง ลำแสงนี้พุ่งทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ก็กำลังปรับนะครับระบบภาพอยู่ครับของ ไอ เอสภาพยนตร์นะครับคุณผู้ชม ไอ เอสภาพยนตร์สุรินทร์นะครับจอยี่สิบเก้าเมตร ระบบเสียง Dolby Digital เจ็ดจุดหนึ่ง ครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของพนักงานฉายนะครับกำลังปรับระบบภาพนะครับ ดูลำแสงครับโอ้โหแสงแรงเหลือเกินครับ แสงแรงสุดๆครับคุณผู้ชมครับ ไอ เอสภาพยนตร์สุรินทร์ครับ ตอนนี้ปรับนะครับระบบภาพ
สอบ คืนนี้เขาสอบแล้วเด็กๆต้องรีบกลับแม้แต่ม้าน่ะจะกลับหกทุ่มกับพร้อมป๋าวรชัยโทษแจ็ค
นี่ก็คือวิธีการปรับระบบภาพนะครับ
วรชัยเอารถจอดไว้บ้าน ม้ากลับเร็วบอก นี่คงมีคืนค่าเดินทางกลับบ้าน
เอากล้องไป
ไป
ผมรีบมาผมเลย ตอนนี้ปรับระบบเสียงระบบภาพนะครับขออภัย Epson โปรเจคเตอร์ หนึ่งหมื่นห้าพัน ลูเมนนะครับตัวนี้ครับ Epson โปรเจคเตอร์ครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ลูเมนครับ ตอนนี้ก็พนักงานฉายหนังก็กำลังปรับนะครับปรับแสงปรับภาพนะครับ Epson โปรเจคเตอร์ครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ลูเมนครับตัวนี้ นี่ครับกำลังปรับภาพนะครับ สุดยอดจริงๆครับ